มาเบิ่งกระตาใหม่เด้อครับเอามาแหกสิมานบ่มื้อนี้
ยอดได้ยอดมานเด้อจ้ะ
ครับกระตาใหม่ๆยกขึ้นเบิ่งอีแม่ กระบุงครับผมพี่
<laughs> ใหญ่กว่าคน
เอ้ยมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า
เอาตาใหม่มาแหกเนาะจ้ะ
ตัวนี้ของสาวนิดครับผม
หาแต่แนวดีให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ครับป้า
อ่า นี่ค่ะ
ก็งามครับให้เบิ่งอีกแน่เหาะราคาเพิ่นโอ้ยงามแฮะ งามแท้งามว่าเดี๋ยวก็เด้อเอา รีบ ของงามของสวยพี่ก่อน เออ
หมูได้หมูหาบ่
หมูหานกยูง นกยูงแดงครับผมมาพอหมูหนึ่ง
ดอกหน่อยก็มีเนาะจ้ะ
นี่ครับ
เออค่ะ
เอาแถวว่ามันเล็กหน่อยบาด
เอ้ยเขาแถวไปนักเรียน
ตายตายแล้วบาด
อ่าบ่ตายดอกสิพาเก็บเห็ด
บ่ตายเด้อครับงามแฮะ
เห็นเห็ดบ่ตายนะ
อุ้ย
เห็ดโพดเนาะจ้ะ
นกยูงมันนกยูงคักนกยูงแน่
แกงแสบเด้อจ้ะ เอ้ยดอกนี้
พุ่นน่ะ ป๊า
เอ้ ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับผม
แม่นจ้า
มื้อนี้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัดเด้อครับเห็ดตะไคร้เริ่มออกแล้วครับผม
แม่นจ้ามาลำพูนเนาะจ้ะ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นทักมาบอกครับผม เก็บทั้ง บ้านแล้วก็จันเลยครับผมแต่ว่าเห็ดทั้งบ้านก็ยังมีอยู่ครับ แต่ลูกหลานก็ขอมาลำพูนก่อนเด้อครับ
ก็มาพอแล้วเนาะจ้ะ
ครับมาพอเลย
เป็นขาวๆเลยเนาะจ้ะ
เต็มโพนเลย มีดอกน้อยดอกใหญ่
แต่ว่า ดอกเพิ่นยังหน่อยเนาะจ้ะ
ครับมีจีหน่อยจีใหญ่ครับเก็บเลยไหม
เอาแต่ดอกเอาได้เด้อจ้ะ
ครับ หลายแห้งครับนี่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวขอสิขอ ขอแผ่นกล่องให้เบิ่งก่อนเด้อครับนี่ ตะไคร้ครับผมตะไคร้ล้วนๆครับเอาอีแม่
นี่เอาดอก
เอาดอกไหนก่อน เออตะไคร้หลาย อยู่บ่ได้ครับพี่ ของงามของใหญ่ ของพี่ของพี่
ปี๊ดดอก
นี่แต่ดอกงามๆครับผม หอมหอม พี่ดอกหน่อยป่ะ กำลังออกครับผม ละโงกเด้อครับ
หมวกขาวนะจ๊ะ อ่าเห็ดนกยูงเด้อจ้ะ ละโงกขาวนะจ๊ะ
นี่ครับ กำลังออก
มองเห็นเลยอือ เห็ดตะไคร้เด้อจ้ะ
ครับผมคืนหอดเห็ดตะไคร้ลำพูนครับผมก่อนสิได้มาเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ครับ
จูมเพิ่นอะ
อืม แต่งามๆครับ
แม่นจ้ะ ว้าดดูยุงดอกนี้เนาะจ้ะ
งามครับ
อุ้ยขาเป็นขา
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก น้องเพชรลงแบบเห็ดตะไคร้เด้อครับดอกหนึ่ง อยู่รวมผุนขาวๆผุนครับ
เอ้ยดอกนี่ เบิ่ง
กำเต็มไม้เต็มมือบ่
ขาเพิ่นเนาะจ้ะ
เยอะ <laughs>
<laughs> เป็นตะแกงแสบคักเนาะจ้ะ
แซ่บบ่
แกงแสบแกงหวานคือกันเด้อจ้ะ เอาบ่อายดอก
เอาได้บ่ เลย
ได้ เอาดอกตูมเพิ่น
ขั้นบ่ได้ก็อย่าเอาเด้อ จุ่ม
ตูมเพิ่นเนาะจ้ะ
อืม สองบ่
สามดอก
สามเด้อ เสียง
เป็นเครื่องบิน
เสียงเสียง
อย่าหนูเปลืองเด้อจ้ะ ปาดจูมเห็ดตะไคร้ จูมนี่นะจ้ะ
งามครับ
ปาดดอกนี่ คักแน่แท้
ได้บ่นะ
ดอกนี้เอาบ่ได้ จะดอกพอดีแกงเนาะจ้ะ
ดอกใหญ่ดอกงามครับ
ปาดคูนี่ โอ้ยคักแห้งเนาะจ้ะ
โอ้ย มันมันง่าสะ
คุณนะ
แต่ละดอก
มันจะจุ่มใหญ่ๆเนาะจ้ะ
มีแต่งามๆเจ็บดิ
อ๋อเห็ดตะเล่ จ้ะ ปาด ขาพุ่น
ขาตึดีเนาะ
จ้ะ อยู่
คือขาตึ
ทางนี้เพิ่น ทางนี้เพิ่นว่าเห็ดน้ำผึ้งเนาะ
แม่นครับ
เห็ดน้ำผึ้งเพิ่น
ทางลำพูนสิว่าเห็ดน้ำผึ้งครับผม
จ้ะ ขาสั้นๆเนาะ
นะจังแซ่บ
ปาด
ดีใจหลายเหมือนมาพอ เอฟ ซี ครับผม
แม่นจ้ะเพิ่นทักทายเนาะ
ครับอุ่นใจครับผม เอฟ ซี ทางโคราชก็มี ทางลำพูนก็มาครับผม ก็
บ่เฒ่าเด้อจ้ะสีเพิ่นลาเนาะอ้ายเนาะ
ก็ ครับลาถึงแดดครับ ตีสอง อยู่ล่างเด้อ
นี่บ่
แม่นเปิดไม้ออกฐานเนี่ย หันละอยู่หันละ
สังเกตท้องได้เด้อจ้ะ
งามเนาะ
นี่จ้ะท้องเพิ่นเหลืองเนาะจ้ะ
ครับ
เอ้ย นี่นี่ส่วนมากก็สิเป็นนกยูงทองเนาะจ้ะ
ยุงแดง
แม่น
งามๆครับ ดอกสวยดอกงาม
เอ้ย
งามบ่
คู่นี่
งามเถงามว่า เดี๋ยวครับดอกนี้ เปิดให้แน่อีแม่ จัดกล่องบ่เห็น
ดอกนี้กำลัง
เอาเลย บืด สวยสวย
อาดแดงจึงคือ
นี่
อือ
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
สีเพิ่นน่าจะ
อือ
คุณสา
หน้าหอ อาด
สีเพิ่นน่าจะ
ดูโหด งามแท้งามว่า นี่ใต้นี่นี่เปิดให้แน่นี่
ไหน
นั่นละ
โอ
เปิดออกเปิด้ออก
บ่เห็น
เห็นนี่เฮ้ยใครไม่เห็นจะเก็บโหลด ไปปีบก่อนไป
เอ้ยจูเห็ดตะไคร้ใหญ่
โหดแฮะ โอ้ โอ้งามอีหลี จีเพิ่น
จี อืมเห็ดตะไคร้ จูมเพิ่นปืด บ่
อยู่นี่งามนี่
พุ่นน่ะ
เออป่าละแก
ปาดปาด <laughs> อีหยังเป็นจังซี่
เห็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่งอะไรนี่ ปื้อ ฮิ ฮิบ
อาจูมเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
นี่แหละคือถอดเพิ่นนี่ที่จังได้มาหอดลำพูนนี่
เออ
คือถอดเพิ่นนี่ละ นี่นี่นี่
เฮ้ย ว้ายบ่เห็น
เก็บเก็บ เก็บเก็บ เนี่ยคือโผดโผด
เออเป็นแถวเลย
เขาแถวว่ามันเล็กหน่อยบาด
เอ้ยแถวแถวไปนักเรียน
ตายตายแล้วบาด
อ่าบ่ตายดอกสิพาเก็บเห็ด
บ่ตายเด้อครับงามแฮะ
เห็นเห็ดบ่ตายนะ
อุ้ย
เห็ดโพนเนาะจ้ะ
นกยูงนกยูงคักนกยูงแน่
แกงแสบเด้อจ้ะ เอ้ยดอกนี้
คุณน่ะ ป๊า
เอ้ ย
โพดโพโพดโพ
เอ้
อีบ
ยเกิดให้เห็น
จุ่มเดียวกันเด้อครับเพิ่นออก ครับผมบ่หยุดกล่องก็ไล่ครับผม
นี่อ้าย
เพราะว่ายังบ่ทันชินกับกล่องครับผม
หมุนเฮียนขึ้นเลยเนาะจ้ะ
นี่
อืมสีกัน
นกยูงเด้อ
หัวขาวเด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะดอกบัว
แม่น เออขา
งามแท้ๆ
พี่อ้าย
ครับ
ดอกได้ก่อน
เห็นไหม
นี่ ขาชึบชึบ ไข่ละโงกเด้อจ้ะ
เอาน้องเพชรมา
โอ้ย หลายดอก ดอกได้ก่อน นี่บอก
เห็นเลย
ปาด เอ้ยขา
ขาใหญ่
ขาใหญ่ขายาว
ใหญ่ขาสวย นี่ดอกนึงกลายไปยัง บ่บ่
บ่เห็น ปาดสีค่ะ ก่อนนะจ๊ะ อือ หอดแล้วบ่
นกยูงฝูงหนึ่ง ฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่ฝูงสวย
ปาดต่างเถอะเลย
ปาดดอก
เอ้ยมีแต่จูมเพิ่น
จูงงามเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นอีกอยู่
จูมสวยๆเลย เอ้ยขา
ขาอยู่ใสขา
พุ่นน่ะ
ปาด
อ้า
ปาด
เบิ่งขา
ก็งามคักแต่ให้เบิ่งอีกแน่เหาะราคาเพิ่นโอ้ยงามแฮง งามแท้งามว่าเดี๋ยวก็เด้อเอา รีบ
คู่นี่
คืองามคักแต่
เอ้ย สี
งามปานผู้เก็บเอาโหลดบาดนี้ สีสันสดใส
เอ้ยสี
ปาดคืองามคักแต่ โอ้ยงามนี่ งามคัก ปาด
ดอกได้
เอาดอกคู่พี่งามๆพี่ก่อน ของงามของสวยพี่ก่อน เออ
หมูแดงหมูหาบ่
หมูหานกยูง นกยูงแดงครับผมมาพอหมูหนึ่ง
ดอกหน่อยก็มีเนาะจ้ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆย่างค่อยๆย่าง
ตามสตาร์เลย
เอาไปละ เก็บเลย เห็นบันไดสำดอก เพราะว่า กล่องบ่ทันถนัดขับจอหน่อยแฮะ
จุ่มหน่อยเพิ่น ป่านี้กำลังออกเนาะจ้ะ
นี่ พ่อเฮ็ดหยัง บ่าว เจ้าพ่อเฮ็ดหยัง นกยูงแดง
โอ
อุ้ย้
ยเห็ดกอแดง เป็นปุดเลยบานนี้
งามแต่เนาะวันนี้เนาะ
ปาด กอแดงแกงหวาน เอ้ยคู่นี่น่าจะ
คักอีหลี อือ
เต็มตา
มานบ่บาด
ปาดจุ่มนี่ แดงจึ้งคืง
งาม
กำลังออกเนาะจ้ะ
อ
เอี
บ้
ยเต็มไหมเต็มมือ
กำลังหมุน
จีเพิ่นกำลังขึ้นก็มีเนาะจ้ะ
แม่นนี่นี่ดอกนี่
เอ้ยของแท้
งามแฮะสวยแฮะ เดี๋ยวอยู่กับตาบ่บ่
แม่น
ตอนนี้คือเอื้อนอยู่ครับ พ่อเฮ็ดบ่จัก
แห้งๆ กลับบ่ ดอกหน่อย ป๊าดสี เอ้ยขา
หมู่สาม
เอาไปสอง
นกยูงหมู่สามดอกใหญ่บ่เอาเด้อครับ บ้านเปิงเสิง ใส่กระตานะอีแม่ ปี๊บคือโผดแท้
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยขา
ขางามขางามเลย
ปัญญาสางเนาะ
โอ้ยสองดอก สองดอกงามๆเลยครับ หมานคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ อืมละโงก
ขาวเนาะจ้ะ
กำลังเห็น ยางมาไกลเติบกำลังเห็นอีกแล้วครับ
กำลังออกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เห็นหรือบ่
เห็นแล้วสอง
คู่หนึ่งเด้อจ้ะ
แม่น สวยๆ แม่นบ่น่ะ
มีแต่ดอกเป็นตะกินตะอยากเนาะจ้ะ
อืม ดอกงามงาม
มีถึงอ่ะ
แต่ละ
ดอกหนึ่งเด้อจ้ะ
งามครับ เป็น ของงาม ไปปีบก่อนบ่
อุ้ยคือคักคือแน่แท้
แต่กำมับ ของใหญ่
ใหญ่
เจอแต่ของใหญ่ๆวันนี้ เนาะ
ปาดดอก
ของงาม
ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ
ดอกใหญ่บ่
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เด้อครับ น้องเพื่อนว่าละโงกแค่ ละโงกนกเขา
คือหมู่สาม
สามบ่น้องเพื่อน เปิดให้นะ
เห็นไหม
เปิดเลย ใต้ตอง
หื
ใต้ตอง
นี่
นั่นดิ นั่นดิ
ตาดีเด้
อยู่ในเกาะ
จูมเพิ่นเนาะ
อืม ของงาม
นี่เหลืองเด้อจ้ะ
ดีครับจุ่ม
สี่หาดอกเนาะจ้ะ
อืม
เห็ดผึ้งทองคำนะจ๊ะ
อือ งามครับ ปวดท้องยังอยู่เทิงครับ งามโพดงามโพเนาะ
แม่ แกงแซ่บเด้อจ้ะ
ครับลงดอยแล้วเด้อครับ หาไปเรื่อยๆหาลงรถหาลงไปหารถครับผม ดอยกระสั้นแน่นี่แหละครับผมทางเหนือ ตะไคร่เด้อครับ งามอยู่
อาจูมเห็ดไข่
อือ ดูงาม เนี่ยปนเนี่ยปน
อาหารแลง
ปนใส่เห็ด ปนใส่จิโปมเด้อครับ เข้ากันนักเลแซ่บครับผมหอม
กำลังออกมาจ้ะ
ครับคันลงมาลุมๆก็จะมี เห็ดตะไคร้ครับผม
บานเพิ่นเอาไปตำป่น
อืดคืองามเลย ตะไคร้ครับมาเบิ่งกระตาไม้เด้อครับเอามาแหกสิมานบ่มื้อนี้
หยอดได้หยอดมานเด้อจ้ะ
ครับกระตาใหม่ๆยกขึ้นเบิ่งอีแม่ กระบุงครับผมพี่
ใหญ่กว่าคน
เอ้
งาม
ยมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า
เอาตาใหม่มาแหกเนาะจ้ะ
ตัวนี้ของสาวนิดครับผม
หาแต่แนวดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ครับดิ ทกกล้องก็ยังตาย ตัวนี้เขาพี่ใหญ่ครับกล้วยสันบรรทุงครับผม
ใส่วาดเป็น
ผมยังกันแนมหาเล่นกล่องท่านเห็นอยู่
กล้องมันเบิดหาแต่คน
โอ้ยกล่องนี่ก็พูดแห้งเอ้ายี่แม่
จ้ะหมานคักหมานแหน่เด้อจ้ะมื้อนี้
ครับผมมันแถ่มันว่า
แม่นสามตา
มันโพดมันโพดเนาะ
มันลำมันเรือติ
อืมเอาอีแม่เว้าเลย
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากแล้วเด้อครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ